สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนุ้งนิกและรายการ Pool for You ใน EP นี้นุ้งนิกจะพาทุกคนไปดูวิธีเสริมฮวงจุ้ยด้วยบ่อปลาคาร์ฟเสริมให้เฮงเสริมให้ปัง รับทรัพย์ตลอดทั้งปีกันไปเลย การเปลี่ยนบ่อโชว์ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นบ่อปลาคาร์ฟเสริมความเฮงมีวิธีการทำยังไง ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก่อนไปชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆเรื่องสระว่ายน้ำจากเราด้วยนะคะ และผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์สระว่ายน้ำที่จะมาพูดถึงอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลา โดยไม่ต้องสร้างบ่อกรองเพิ่มในวันนี้ ขอต้อนรับคุณเหมยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเหมย
สวัสดีครับคุณนุ้งนิก พบกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะทุกคนคุณเหมยก็คือแขกรับเชิญพิเศษที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ใน EP ที่ 1สระว่ายน้ำระบบเกลือสามารถติดตามชมกันได้นะคะ แต่ในวันนี้คุณเหมยจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องการเปลี่ยนบ่อโชว์ให้กลายเป็นบ่อปลาคาร์ฟโดยไม่ต้องสร้างบ่อกรองเพิ่ม ว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และวิธีการเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะกับบ่อด้วยค่ะ อยากให้คุณเหมยพูดถึงหัวใจหลักของการเปลี่ยนบ่อโชว์ให้กลายเป็นบ่อปลาคาร์ฟว่าเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างคะ
หัวใจหลักของการเปลี่ยนบ่อโชว์ให้เป็นบ่อปลาคาร์ฟคือระบบกรองครับ เราได้ศึกษาข้อมูลสินค้าและปรึกษาการเลี้ยงปลาคาร์ฟจากผู้เชี่ยวชาญทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเปลี่ยนบ่อโชว์ของเราให้เป็นบ่อปลาคาร์ฟเปลี่ยนระบบกรองบ่อน้ำพุให้เป็นระบบกรองบ่อปลา Aquabiome จาก WATERCO ครับ
แล้วเราต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมพื้นที่ในการเปลี่ยนบ่อโชว์สวยๆแบบนี้ให้กลายเป็นบ่อปลาโดยไม่ต้องสร้างบ่อกรองเพิ่มยังไงบ้างคะ
การคำนึงถึงอุปกรณ์สำหรับบ่อปลาเป็นเรื่องสำคัญครับ สำหรับจุดนี้เรามีบ่อเดิมอยู่แล้วและมีพื้นที่จำกัด เลยเหมาะกับอุปกรณ์ที่ติดตั้งง่าย ประหยัดพื้นที่ โดยที่ไม่ต้องสร้างบ่อกรองเพิ่ม ก็จะมีอุปกรณ์งานระบบคือ 1. ปั๊มสำหรับดูดน้ำจากบ่อเข้าสู่ระบบกรอง และหมุนเวียนน้ำ 2. เครื่องกรอง Pre-Filter Multi Cyclone ช่วยกรองสิ่งสกปรกขนาดใหญ่ก่อนเข้าสู่เครื่องกรองหลัก 3. เครื่องกรองหลัก Aquabiome ใช้สารกรอง Biomax เป็น Biological Filter และ Mechanical Filter 4. ระบบฆ่าเชื้อด้วย UV เช่น ไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และสาหร่ายเซลล์เดียวที่ทำให้น้ำเขียว ใช้ 1-2 วัตต์ต่อน้ำ 1 คิวครับ 5. ระบบออกซิเจนสำหรับให้ปลาใช้หายใจ และจุลินทรีย์ใช้ย่อยสลายของเสีย และอุปกรณ์เสริมที่ทำให้ผิวหน้าน้ำสะอาด เป็น skimmer บ่อปลา และหัวพ่นเจ็ต
แล้วเจ้าเครื่องกรองบ่อปลา Aquabiome มันดียังไงเหรอคะคุณเหมย
สำหรับ Aquabiome นะครับ เป็น All-in-One Filtration System ซึ่งเป็นการผสมผสานทั้งการกรองเชิงกล และการบำบัดน้ำทางชีวภาพ เอาไว้ในอุปกรณ์ชุดนี้ชุดเดียวเลยครับ เลยเหมาะมากๆสำหรับบ่อของเราที่มีพื้นที่จำกัดครับ
ในชุดของ Aquabiome มีอะไรบ้างคะ
ในชุดก็จะประกอบไปด้วยถังกรองไฟเบอร์กลาส multiport valve check valve กันน้ำย้อนเข้าปั๊มลม ปั๊มลมสำหรับการ backwash สารกรองไบโอแม็ก ก้านกรองไฮดรอลิก ฐานรองอุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงทนทาน และที่สำคัญนะครับ ติดตั้งง่ายครับ
อยากให้คุณเหมยพูดถึงหลักการทำงานของเจ้าเครื่อง Aquabiome นิดนึงค่ะว่ามีหลักการทำงานยังไง
หลักการทำงานของเครื่องกรอง Aquabiome นะครับ น้ำจากบ่อจะถูกสูบด้วยปั๊มเข้าไปยัง manifold valve และถูกส่งไปที่ก้านกรองด้านล่างของถังกรอง จากนั้นน้ำที่ไหลผ่านก้านกรองจะถูกกระจายอย่างทั่วถึง เมื่อน้ำไหลผ่านสารกรองที่อยู่ภายในแล้ว จะทำให้สิ่งสกปรกที่ปนเปื้อนมากับน้ำถูกกรองออกไป ในขณะเดียวกันแบคทีเรีย nitrifying ทั้งสองชนิดที่อยู่ในระบบกรอง และเกาะอยู่ในสารกรองไบโอแม็กจะทำให้เกิดวัฏจักรไนโตรเจน เปลี่ยนแอมโมเนียให้เป็นไนไตรท์และไนเตรตตามลำดับ เพื่อลดความเป็นพิษต่อปลาครับ
เรียกได้ว่าครบจบได้ระบบนิเวศที่ดีสำหรับน้องปลาคาร์ฟของเราเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ
นุกนิกเริ่มสนใจเจ้าเครื่อง Aquabiome แล้วล่ะค่ะคุณเหมย แล้วเราจะต้องเลือกยังไงให้เหมาะสมกับบ่อของเรา
Aquabiome นะครับมีทั้งหมด 5 รุ่น การคำนวณขนาดถังกรอง Aquabiome ให้เหมาะกับขนาดของบ่อปลาตามมาตรฐานของออสเตรเลีย จะได้ขนาดถังกรองที่แนะนำตามรุ่นดังนี้ครับ ASM 400 ASM 500 ASM 600 ASM 750 และ ASM 900 ซึ่งจะรองรับขนาดบ่อปลาตั้งแต่ 10,000 ลิตร จนถึง 46,080 ลิตรครับ ขนาดของถังกรองก็ต้องขึ้นอยู่กับจำนวน และขนาดของปลาที่เราเลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าหากไม่แน่ใจยังไง ติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อปลาตัวอย่างที่ทาง J5 ได้ทำไว้กันดีกว่าครับ นี่คือบ่อที่ทาง J5 ได้ทำการทดลองครับ เดิมบ่อนี้เนี่ยจะเป็นบ่อโชว์ มีน้ำพุ มีไฟใต้น้ำครับ แต่ทางทีม R&D ของเราได้มีโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนบ่อนี้นะครับให้เป็นบ่อปลาคาร์ฟเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของชุดกรองบ่อปลา Aquabiome เพื่อเวลาที่เราจะแนะนำสินค้าให้กับลูกค้า เราต้องเรียนรู้กับสินค้านั้นให้ได้มากที่สุด เราจึงเกิดบ่อปลาคาร์ฟเล็กๆนี้ขึ้นมาครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ ไม่ต้องก่อสร้างเพิ่มให้วุ่นวายด้วย นุกนิกมีคำถามเกี่ยวกับระบบกรองบ่อปลาด้วยค่ะคุณเหมยว่าทำไมถึงไม่ใช้ถังกรองสระว่ายน้ำในการกรองบ่อปลาคะ
จริงๆก็ใช้ได้นะครับ แต่จะเป็นการกรองเชิงกลเท่านั้นครับ จึงต้องมีถังกรอง Aquabiome ในการบำบัดน้ำทางชีวภาพด้วยครับ
แบบนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่ะ
เราไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนบ่อโชว์ให้เป็นบ่อปลากันดีกว่าครับ เริ่มต้นในการ cleaning บ่อโชว์เพื่อเตรียมพื้นที่ เตรียมอุปกรณ์ภายในบ่อสำหรับเลี้ยงปลา เตรียมอุปกรณ์สำหรับระบบกรองในห้องเครื่อง เติมน้ำลงในบ่อปลาคาร์ฟให้เต็ม ทดสอบการเดินระบบปั๊ม ทำการปรับสภาพน้ำ รันระบบต่อเนื่อง ลงอาหารปลาเพื่อจำลองการเลี้ยงปลา ให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในธรรมชาติย่อยสลายเศษอาหารและเติบโตในถังกรอง Aquabiome ทำการวัดค่าน้ำ ทดสอบการบำบัดน้ำทางชีวภาพ และนำปลาคาร์ฟลงบ่อ หลังจากนั้นให้อาหารปลาทุกวัน และวัดค่าน้ำเพื่อให้น้ำอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน พร้อมมีบ่อปลาคาร์ฟเพื่อเสริมความเฮงความปังกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าหากใครยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาโดยใช้เครื่องกรองบ่อปลา Aquabiome สามารถติดต่อเรามาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ปรึกษาฟรีมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาตลอดค่ะ และในวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณเหมยมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรา
ยินดีเลยครับ
และสำหรับ EP หน้าเราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาสระว่ายน้ำหัวข้ออะไรนั้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย